สวัสดีครับนักเรียนป .หก อ่าวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์กับครูต้นนะครับครูต้นเลือกโจทย์ขึ้นมาหนึ่งข้อนะครับเป็นโจทย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหักเหของแสงอ่าโจทย์เรื่องนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเรียนแล้วที่โรงเรียนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจว่าแสงเวลามันเดินทางเนี่ยผ่านตัวกลางหลายๆตัวเนี่ยมันเดินทางยังไงนะครับแล้วเราก็จะทำโจทย์ไม่ได้นะครับทีนี้วันนี้ครูต้นเลือกโจทย์ขึ้นมาหนึ่งข้อนะครับเป็นโจทย์ที่ครูต้นเลือกมาแล้วว่าน่าจะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจเรื่องการหักเหของแสงได้อย่างดีเลยนะครับทีนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับในช้อยส์เนี่ยเขาจะมีตัวกลางมาให้เราคือน้ำกับอากาศนะครับเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำกับอากาศเนี่ยความแตกต่างของมันเนี่ยคืออะไรนะครับอะไรทำให้แสงที่เดินทางเนี่ยมันหักเหได้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่มันเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของความหนาแน่นของตัวกลางนะครับทีนี้อ่ะเรามาลองดูนะครับ อากาศเนี่ยความหนาแน่นน้อยนะครับ อากาศความหนา แน่น น้อย อ่ะความหนาแน่นน้อยนะครับ น้ำล่ะเป็นยังไงนะครับน้ำมีความหนาแน่นมากนะครับอันนี้มันก็เป็น common sense อยู่แล้วเนาะ อ่าหนาแน่นมาก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปน้อยหรือน้อยไปมากมันเกิดอะไรขึ้นนะครับให้ดูภาพก่อนครูต้นจะใช้ข้อกอไก่เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะ เส้นตรงกลางนะครับครูต้นจะเรียกตรงนี้ว่าเส้น สมมุติ อ่า นะครับ แสงเดินทางจากอากาศที่มีความหนาแน่นน้อยครูต้นจะเขียนคำว่าน้อย นะครับไปหาน้ำที่มีความหนาแน่นมากนะครับ ตามหลักแล้วเมื่อแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อย ไปหามากแสงจะต้องหักเห เข้าสู่เส้นสมมุติเป็นยังไงนะครับข้อนี้เนี่ยแสงเดินทางจากน้อยไปมากถูกไหมน้อยไปมากนะครับเนี่ยแสงเดินทางปึ๊บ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 ทางนี้ ไปหามากนะครับ เส้นสมมุติคือเส้นตรงกลางเนี่ยนักเรียนจะเห็นนะครับว่าถ้ามันจะหักเหเข้าหาเส้นสมมุติ มันก็ต้องเป็นเส้นนี้ถูกไหมที่ครูต้นลากไว้อันนี้ครูต้นให้เป็นเบอร์สองอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับถ้าถูกมันจะต้องไปทางเบอร์สองนะครับก็คือเข้าหาเส้นสมมุติ แต่ในช้อยข้อนี้แสงไปทางเบอร์หนึ่งคือออกจากเส้นสมมุติเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่เราเนี่ย ไม่เลือกนะครับเพราะข้อนี้ผิดอ่า ข้อคอควาย เหมือนกันเลยครับต่างกันนิดเดียวตรงที่หักเหมากหรือน้อยกว่าตัวกลางเหมือนกันอะไรเหมือนกันข้อนี้ก็ผิด นะครับอ่ะทีนี้ ข้อนี้สลับกันนิดนึง ขอไข่กับงองูเนี่ยแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมาก ไปหาน้อย นะครับจากมากไปน้อยแทนนะครับเมื่อกี้เราจากน้อยไปมากเราได้ละคราวนี้จากมากไปน้อยเป็นยังไง ถ้าแสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปน้อยแสงเนี่ยมันก็จะหักเห ออกจากเส้นสมมุตินะครับเมื่อกี้เข้าอ่าคราวนี้ออกอ่าเรามาดูอันไหนออกอ่าข้อขอไข่อ่านักเรียนอันนี้ดูดิออกหรือเข้านะครับอันนี้แน่นอนมันเข้าถูกไหม เพราะว่า ถ้าแนวนี้เนาะเราลากเส้นเป็นเส้นปกติ อ่าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเข้านะครับ ก็จะเหลือแค่ข้ององู ที่เป็น ออก อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราก็จะตอบว่าข้ององูนะครับหลักการคือเดี๋ยวครูต้นจะเขียนให้นะครับ แสง เคลื่อนที่ จากตัวกลางนะครับ ที่ มีความ หนา แน่น น้อย ไปมาก นะครับ จะ หักเห เข้าอ่า โจทย์ข้อนี้ถ้านักเรียนเข้าใจตามที่ครูต้นสอนเมื่อกี้นะครับนักเรียนจะสามารถทำโจทย์การหักเหของแสงผ่านตัวกลางเนี่ยครูต้นมั่นใจว่าทำได้ทุกข้อแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้โจทย์ข้อนี้การหักเหของแสงครูต้นจบไปแค่นี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ